TrueYou ร่วมกับเชลภูมิใจเสนอ รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชล วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ที่ได้รับผลโหวตสูงสุด สาม ร้าน ในช่วงสุดยอดร้านอร่อย รวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการ ในช่วงสุดยอดพรีเมียมรีสอร์ทสัมผัสอาหารสุดหรูกับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ปิดท้ายด้วยอาหารไทยทรงคุณค่าไปกับอาจารย์วันดีณสงขลาในช่วงสุดยอดตำรับสยาม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับผมเชฟโอทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแบบนี้นะครับ กับรายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลทางช่อง True for You ครับ รายการที่มีการจัดอันดับความอร่อยที่ได้มาตรฐานครั้งแรกของเมืองไทย ที่คุณคือผู้กำหนดครับ เพราะทุกคะแนนโหวตก็มาจากคุณผู้ชมนั่นเองครับ
รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลได้มีการรวบรวมข้อมูลความอร่อยจากร้านอาหารทั่วประเทศ ให้คุณได้ร่วมโหวตเมนูเด็ดของร้านอาหารที่คุณชื่นชอบ ร้านไหนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับ เราก็จะพาคุณผู้ชม ไปพิสูจน์ความอร่อยกันถึงที่ร้านเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่เยาวราชนะครับ ช่วงสุดยอดร้านอร่อยของเราในวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาครับพอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ยผมนึกถึงลูกชิ้นเด้งๆเครื่องเยอะๆเส้นนุ่มๆเลยนะครับแหมพอพูดแล้วชักหิวแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ มีแขกรับเชิญร่วมเดินทางกับผมด้วยครับ วันนี้คืออาจารย์ดาวคุณผู้ชมอาจารย์ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดรวิชุดา ณ สงขลา ศรียาภัย ผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี
อาจารย์ดาวครับ
ค่ะ
เจออาจารย์ดาวอีกแล้วอ่า
อีกแล้วใช่ <chuckles>
วันนี้เราไปทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาครับอาจารย์ดาวชอบไหมครับ
ค่ะๆ ชอบมาก
แหมแล้วอาจารย์ชาวอาจารย์ดาวชอบตรงไหนของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาครับ
ค่ะ ชอบเครื่อง เครื่องที่เป็นเครื่องเคียงของเขาทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวลูกชิ้นปลา
อ่าฮะ ลูกชิ้นปลาเด้งๆหนึบๆนุ่มๆเนี่ยครับ
ใช่มันจะมีเทคนิคในการทำ อยากทราบมากเลยว่า ที่อร่อย ๆ ที่เราเลือกมา สาม ร้านเนี่ย ยังไงบ้าง
อ่ามียังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
แหมพูดมาที่ชักหิวแล้วงั้นเราไปกันเลยไหมฮะ
หิว ด ยินดีเลยค่ะค่ะ
เชิญครับ
ก๋วยเตี๋ยว อาหารจานเดียวประเภทเส้น มีที่มาอย่างไรไม่ปรากฏแน่ชัด แม้จะยังขาดหลักฐานที่แน่ใจ ที่ถูกกล่าวว่าเป็นต้นกำเนิดก๋วยเตี๋ยว คือประเทศจีน อาหรับ และประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน เส้นทำมาจากแป้งข้าวเจ้า ลวกให้สุกในน้ำเดือด ลูกชิ้นปลา อาหารคุ้นลิ้นคนไทย ทำจากเนื้อปลาบดละเอียด ผสมกับส่วนผสมตามสูตรเฉพาะแตกต่างกันไป นิยมนำมารับประทานกับก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา หรือนำมาลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเมื่อรับประทานด้วยกัน ผู้ทานจะได้สัมผัสกับความเหนียวนุ่มของเส้น และความแน่นเด้งของเนื้อลูกชิ้นปลาเกิดเป็นความอร่อยที่ลงตัว และจากผลคะแนนโหวตสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาใน สาม อันดับแรกมีดังต่อไปนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านแรกประจำวันนี้ ที่คุณคือผู้กำหนดกับผลคะแนนโหวตอยู่ที่ สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ร้านจังกิ้มฮั่วเตียง แห่งย่านคลองถม โดดเด่นด้วยลูกชิ้นปลาทำเอง ที่สะอาดสดใหม่ทุกวัน เนื้อแน่นกำลังดี เมื่อรับประทานพร้อมเส้นและน้ำซุป ยิ่งเสริมรสชาติให้อร่อยกลมกล่อม นอกจากลูกชิ้นปลาแล้ว ทางร้านยังมีเกี๊ยวปลา ลูกชิ้นกุ้ง ฮื้อกวย ไว้ให้เลือกรับประทาน หรือสั่งเป็นลูกชิ้นลวกจิ้มก็ได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ร้านจังกิ้มฮั่วเตียง จะมีรสชาติเป็นอย่างไร ตามเชฟโอ และอาจารย์ดาว เข้าไปชิมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้มาถึงร้านแรกของเราในวันนี้นะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเจ๊แดงเจ้าของร้านนะครับ เจ๊แดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แดงครับ ร้านเปิดมานานยังครับนี้นะครับ
ร้อยร้อยกับสองปีแล้วค่ะ
ร้อยกับสองปีแล้วครับ แล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับที่มัดใจลูกค้านี่คืออะไรครับเจ๊แดง
ส่วนมากก็รวมๆกันนะคะ ก็กุ้งส่วนมากเขาชอบทานกุ้งที่นี่เพราะว่ากุ้งลูกชิ้นกุ้งจะเป็นกุ้งล้วน
ฮะ ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมฮะลูกชิ้นกุ้งฮะ กุ้งล้วนเลยโอ้โห
ค่ะแล้วก็ลูกชิ้นปลาก็จะใช้ปลาอินทรี
ปลาอินทรีฮะ
ปลาหางเหลืองปลาดาบยาวหรือปลาทะเล
อ๋อปลาอินทรีปลาหางเหลืองปลาดับยาปลาทะเลหมดเลยเจ้าชิ้นปลาที่ดีเนี่ยมันควรเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นคุณภาพของวัตถุดิบนะคะ
คุณภาพของวัตถุดิบใช่ไหมฮะ
ปลาค่ะ ปลาแล้วก็กุ้งแล้วเราก็จะใช้ปลาทะเลล้วนๆไม่มีการผสม
ปลาทะเลล้วนๆไม่มีการผสมเลย
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้ผสมสูตรหมายถึงว่าไม่ได้ผสมพวกสารโบแรกพวกอะไร
ฮะฮะใช่
ก็มีแต่เนื้อปลาแล้วก็เกลือ
ครับ เกลือ
เวลาเราเวลาเราทำนะคะเกลือแล้วก็น้ำตาล
อืม คือก็เรียกได้ว่าไม่มีสารกันเสียอะไรเลยกินแบบสบายใจได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ ค่ะค่ะไม่มีสารอะไรเลย
แล้วเส้นก็มีส่วนเยอะไหมครับ
เส้นก็มีส่วนนะคะ
นะเพราะผมได้ข่าวว่าที่เนี่ยทำเส้นเองด้วย
เส้น เส้นบะหมี่ทำเองค่ะ
ทำเองด้วยครับ
ก็ก็ทำมาพร้อมกันกับเปิดลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
เพราะก็คือเปิดมายังไงก็ทำกันมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีเรียบร้อยแล้ว
บะหมี่เส้นบะหมี่ ค่ะ ค่ะก็ทำกันมาลูกหลาน
อื้อหือมาฟังเงี้ยชักหิวแล้วเดี๋ยวรบกวนให้เจ๊แดงจัดให้ผมหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวชิม ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมไปชิมเลยครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาจังกิมฮั่วเตียงตามมาครับ อาจารย์ครับเรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแรกของเราในวันนี้
ค่ะ
อันนี้โหข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ มีเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ผมมีบะหมี่แห้ง
เส้นใหญ่น้ำ
เส้นใหญ่น้ำ
ลูกชิ้นลวกรวม
รวมมา
อ่า น้ำจิ้มน่าทานด้วยนะคะ
หน้า โหหน้าเรียกหน้าตาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็สำหรับเย็นตาโฟแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีกระเทียมเจียว
ท็อปอยู่ข้างบนเนาะ
อ่าแล้วก็ แล้วก็มีสำหรับเอ่อถ้าเป็นเย็นตาโฟจะมีเต้าหู้ด้วยนะคะมีปลาหมึกกรอบ
ครับ ปลาหมึกกรอบ
นะคะแล้วก็
เลือดเนาะลูกชิ้นรักบี้
เลือดลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นกุ้งอ่า
ค่ะแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาอ่า
ใช่ลูกชิ้นปลาแบบแบบเขาเรียกแบบยาวเนาะ
แบบยาว
ใช่ค่ะ
แหมดูหน้า
นี่อันนี้อันนี้ลูกชิ้นปลากลมใช่ค่ะนะคะ
ลูกชิ้นกลม ลูกชิ้นกลมเอออ่ะหน้าตาน่าทานงั้นผมว่าเราลองชิมกันเลยไหมครับอาจารย์
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
เริ่มที่จากแห้งก่อนดีกว่า
ค่ะค่ะ
อ่าอาจารย์อยากทานลูกชิ้นอะไรก่อนครับ
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาได้เลยฮะนี่
ค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะครับเนี่ยผมจะลองลูกชิ้นปลาลักปี้
ค่ะ เกี๊ยวปลา
มาก
อืม
เกี๊ยวปลาดีไหมฮะอาจารย์
หอมปลามาก
หอมปลามากนะฮะคราวนี้ในมือผมเนี่ยครับลูกชิ้นปลาแบบยาวเนาะอาจารย์
อืม ค่ะ
นี่ครับ
อร่อย
เฮ้ย
อร่อย
เด้งมากเลยอาจารย์
ใช่ หอมไม่คาวแล้วก็ลักษณะก็เวลาทาน ยังมีความเหนียวแต่ก็ไม่เหนียวเกินไป
ใช่
อืม
หอม
เชฟโอชิมน้ำด้วยดีกว่า
อร่อย
หอมอะ
อืมกลิ่นน้ำซุปก็หอมมาก ซุปที่นี่ใช้ซุปกระดูกหมูดูนะครับอาจารย์ดูซุปตรงนี้แบบใสมากเลยแบบแต่รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ
ใสใช่ใช่ ใช่ เส้นก็สีสวย อืมเหนียวจริงๆ
เหนียวนุ่มมากครับ
อืม
เส้นนุ่มครับ นุ่ม
นุ่มเนาะ
นุ่ม
อืมเหนียวนุ่มด้วยคือไม่ใช
เหนียวเหนียวมากแบบ
่
เส้นที่นี่ทำเองนะครับอาจารย์เส้นบะหมี่ใช
อ๋อเส้นบะหมี่ใช่ไหมคะเชฟโอลองเย็นตาโฟด้วยเลยแล้วกันนะคะ
่ ได้ลองด้วยเย็นตาโฟด้วยกันเลยก็ได้ฮะใส่มาได้เลยครับ
กับลูกชิ้นกุ้งนะคะ
ปกติอาจารย์ชอบทานแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
ชอบเย็นตาโฟค่ะ <laughs>
ชอบเย็นตาโฟอ๋อลูกชิ้นปลากันนะชอบเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
งั้นผมให้อาจารย์ชิมก่อนเลยครับ
ค่ะ สำหรับเย็นตาโฟนี่หอมเนาะ
หอมฮะ
หอมค่ะแล้วก็รสชาติอ่ะกำลังดีเลยอร่อย
ใช่
ค่ะ
แล้วนี้ก็มีอีกจานหนึ่งข้างๆอาจารย์นี่คือ
เส้นใหญ่น้ำค่ะ
เส้นใหญ่น้ำมาเราสลับที่กันเลยดีกว่า
โอเค
นี่ให้อาจารย์ลองชิมลูกชิ้นปลากลมก่อนเลย
อืม
เป็นไงบ้างครับลูกชิ้นปลากลม
หอมกลิ่นปลามากแล้วก็ไม่คาวเลย
ไม่เข้าเลยนะครับ
ไม่คาวเลยค่ะ
อืมคุณผู้ชมครับมาถึงหูคือกล้วยนะครับในมือผมนี่ครับ
อืม
อร่อย แล้วคราวนี้เรามาถึงอ่ะลูกชิ้นรวมข้างหน้าเรานะครับอาจารย์
ใช่ ลูกชิ้นรวมลวกจิ้มนะคะ
รวม อาจารย์ครับจริงๆลูกชิ้นเนี่ยวิธีทำให้มันเหนียวทำให้มันเด้งอย่างนี้เนี่ยเขามีวิธียังไงไหมฮะ
เอ่อ เพื่อที่จะให้มันมีความเด้งเนี่ย อาจจะต้องผ่านความเย็น
ฮะ เย็นนะ
หรือแม้กระทั่งลูกชิ้นของบางร้านเองก็อาจจะมีไข่ขาวผสมด้วยเหมือนกัน
ผลใช่แล้วแต่สูตรอ่าใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละร้านนะคะ
อันนี้อาจารย์ลองลูกชิ้นกลมนะฮะผมจะลองของโปรดผมแล้วกันลูกชิ้นกุ้งอ่า
ใช่ค่ะ กุ้ง <chuckles>
อืม เข้มข้นมากเลย
เนื้อกุ้งล้วนๆนะคะ
กุ้งล้วน โอ้หลังจากที่เราชิมมาทั้งสามจานแล้วเนี่ยเป็นไงครับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาจังกิมฮั่วเตียง
ค่ะ ที่ชอบก็คือเส้น เส้นบะหมี่นะคะเอ่อมีความเหนียวนุ่ม
ครับ อืมเด้งเหนียวนุ่มมากเลย
มีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้มาก
จริงๆครับจริง
นะคะ แล้วก็ตัวลูกชิ้นปลาเนี่ยขนาดเล็กแต่แต่ถึงเครื่อง
ๆใช่
เอางี้แล้วกันคือไม่ได้ใหญ่เบิ้ม
ใช่ถึงเครื่อง
ๆ แต่ว่าเล็กกะทัดรัดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ชอบลูกชิ้นปลาทั้ง ทั้ง สอง แบบเลยใช่ค่ะ
ทั้งสองแบบเลย
ทั้งเป็นแบบยาวแล้วก็แบบกลม
ใช่ผู้ชมลองแวะมาทานกันดูนะครับอาจารย์ดาวการันตีว่าเด็ดจริงๆครับ
อร่อย ค่ะ
การเดินทางวิ่งตามเส้นถนนเจริญกรุง ร้านจังกิ้มฮั่วเตียง ตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ ตรงข้ามกับธนาคารธนชาต สาขาเจริญกรุง สิบเจ็ด ส่วนช่วงหน้าเรายังมีสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ให้ไปได้พิสูจน์ความอร่อยกันอีกสองร้าน จะเป็นร้านไหนบ้างนั้น ติดตามชมช่วงหน้าครับ